นี่นะครับสวัสดีครับ
มีเห็ดพึ่งเยอะ
ว้าคาดแต่เห็ดอันนี้เนาะ
นี่ครับมาดูนะครับเห็ด
อืมเห็ดพึ่งอยู่
แซ่บเลย
อันสองดอกมันหนาวตมโอ้ยแต่มีชื่อไม่ได้ไม่ได้หา
อา โอ้โฮ นี่เต็มตะกร้าเลยนะครับ โอ้โฮ นี่
เป็นตะกร้าไม่แต่ดอกเข้า
เนาะ
ชราภาพแล้ว
อ๋อ นี่ชราแล้วเหรอ อ๋อ
แต่ละภาพหมดแล้ว
แต่ก็อ๋อ นี่นะครับ
แต่ละภาพก็เอาไปนึ่ง นึ่งไว้
นึ่งโอ้เนี่ย
นึ่งจ้ำแจ่ว
อัดถุงจ้าทำแจ่ว
จ้ำแจ่วเลยเหรอทำแจ่วได้ไหมพวกเนี้ย?
ทำแจ่วรำน้ำพริก
อ๋อ นี่ครับ
ตำโป๊กโป๊กโป๊ก
พี่แดงก็ตำแจ่วปลาแดกแล้วก็นึ่งเห็ดกินกับจ้ำมาเลยเอาข้าว
อ๋อ
จ้า
เหนียวจ้ำแจ่ว
อ๋อ
อร่อยเด้อ
นี่เนาะ อ้าว สีบางทีมันก็ไม่เหมือนกันเนาะ
มีเห็ดละโงกเหลือง
ไอ้สีเขียว ๆ ก็มีใช่ไหมน่ะ ก็เป็น กินได้ด้วยเหรอ?
เห็ดพึ่ง
อันไหนเขียว เห็ดผึ้งอ่ะ
นั่นไง
เห็ดผึ้ง
เห็ดพึ่งกินได้นก
เหรอเขาเรียกเห็ดผึ้งเหรอ?
ค่ะ
ยูง
เห็ดผึ้งนกยูงเห็ด
อ๋อ อันนี้
เห็ดพึ่งเข้า
อันเนี้ยอันเนี้ย
ข้าว
จ้า
จ้ะ
อ๋อ อัน
พึ่งนกยูง
ผึ้งนกยูง
ถ้า
จ้า
มันกินได้ด้วยเหรอ?
เป็นดอกสีเหลืองๆนั้นเห็ด
กิน
อ๋อ
ละโงกเหลือง
ได้อืมอันนี้นกสีเหลืองตัวนี้สีเหลืองกินได้
อ๋อ ส่วนมากเขาไปทำอะไรพวกเนี้ย สีเขียว ๆ สี
แกง
เอาไป
แดง ๆแกงใช่ไหม?
แกงก็ได้นึ่งก็ได้
แกง เอาไปนึ่งจ้ำเจียวก็ได้
อื้อฮือ ทำแจ่ว
เค็มมาก
ทำแจ่วบองเนาะทำ
จ้า
กิ กินกับแจ่วบอง
จ้ามันจะสีแดงก็ได้
โอ้โฮ สุดยอดเลย อันนี้ อันนี้ขายใช่ไหม?
ขายค่ะ
จ้า
อ๋อ
ของพี่แดงทั้งหมดเลยนี่
ฮะ ไม่ใช่แล้วมั้ง
เอาถุงนี้นะสวยเนี่ย
เหรอ
ได้เยอะด้วย
อะ อันนี้ถุงเท่าไรครับ?
ถุงอันนั้นนะมันโลห้าสิบ
อ๋อ
โลหนึ่งคือสองร้อย
โลหนึ่งสองร้อยโลห้า
เหรอ?
จ้า
ขีดก็สามร้อย
สามร้อยบาทถุง
อ๋อ
โลห้าสิบ
แล้วถุงนี้ล่ะที่มันจ่อยจังอะ
เห็ดตะไคร้
ไอ้ตะไคร้นั่นนะสี่สิบบาท
เห็ด เห็ดตะไคร้
เห็ดไข่เห็ดเห็ดไข่
จ้า สอง
เห็ดของใคร?
สองบาทสอง
ไข่เห็ดมัน
จ้าเห็ด
อ๋อ
ใครเอาก็ของคนนั้น
ตะไคร้
อ๋อ เห็ดใคร ผมก็ไม่รู้ล่ะเนี่ย เห็ดของเจ้าของเขานี่แหละ
เห็ดไทยนะ
เห็ดไข่
เห็ดไทย
อ๋อเห็ดใครมันมีแยก แยก เพไอ้
แยกแยกพี่
จ้า
อันนี้อันนี้มันเอาไปตำป่น
แยกด้วย
เออตำ
ได้
อ้าว เหรอโอ้โฮ
ป่นได้
ปิ้งแล้วก็ป่น
ป่นกับน้ำพริก
อา
นะป่นกับน้ำพริก
ผมว่า โอ้โฮ นี่มันมี เล็ก ใหญ่ กลางเลยเนาะ
จ้า
อื้อฮือ
ได้สองโล
มี 2โลด้วย
โอ้
จักโลอันนี้
จ้า ถุงละโล
ถุงละโล
จ้า
อ๋อ นี่ที่ห้อยเขาเนาะอ๋อ
กิโล
อืม
ถุงละโลเนาะพวกนี้เนาะ
อืม
อ๋อ ถุงละโล
ได้เยอะมากเลยโลนึงอ่ะพี่แดง
โอ้โฮโลหนึ่งใช่ไหม?
ให้เขาให้เขาเอาเลยเขาก็ได้
ป๊อด
ใช่ไหม?
หนึ่งโลได้เยอะมาก
โลละสองร้อยบาท
อา โล 200
เออ
น่าซื้ออยู่
อ๋อ โอ้โฮ
ถุงละกิโลกิโล
ใช่ไหม?
ตอนนั้นโลห้าสี่ตอนนี้ก็โลหนึ่ง
อ้อ นะครับ ถุงใหญ่ก็โล เออ 200 นะครับ โลหนึ่งนะครับ อ้าว
จ้า
อันนี้ก็ 50 เนาะ
โลหนึ่ง
แล้วอันนี้ 40 ถุงเล็กหน่อย
เดี๋ยวตะไคร้นั้น
ไม่ใช่เห็ดตะไคร้ก็ช่างกิโลแกยังไม่ช่าง
ฮะ
อันนี้แกเอามาห้อยโชว์
เหรอ อ๋อ ห้อยโชว์เหรอ?
ถุงนี้สามร้อยโลครึ่ง
อ๋อ นี่โลครึ่งเนาะ
ถุงนี้โลหนึ่ง
โลนึง
อ๋อ
สองร้อย
แต่ประเภทเห็ดนี่มันเหมือนกันไหม ไม่เหมือนใช่ไหม?
ไม่เหมือน
อ๋อประเภทเห็ดไม่เหมือนเนาะ
อันนี้เห็ดละโงกเหลือง
อ๋อ
อันนี้เห็ดละโงกสีขาว เห็ดตะไคร้
อ๋อเห็ดตะไค
ค่ะ ใครซื้อก็เป็นของคนนั้น
อ๋อ เห็ด ไค
ตะไคร้
นี่ครับ เห็ดของไทย นี่
สีสีเหลืองสีขาวมี
อันนี้เก็บภายในวันเดียวเลยใช่ไหม ไปเก็บวันเดียวเนี้ยนะโอ้โฮ
จ้า จ้า
ไปตั้งแต่ตีห้าเพิ่งมา
ไปตี
เหรอ
นี่แหละ
ห้าไปตีห้าเพิ่งมา
โอ้ข้างในนี่คนเก็บเยอะกันไหม?
เยอะอยู่
อ๋อ เป็นแบบตลาดนัดเลยอะ ไฟนี่วิบวับ
ใช่
ๆ เลยเนาะ เออ ไม่มีหลงแน่นอน เพราะคนเยอะ
ถ้าไปไม่ถูกทางก็หลงแล้ว
อ๋อไปเหมือนกับเทศกาลเลยเข้าไปน่ะ
เราต้องรู้นะรู้ว่าตรงนั้นมันเคยออกตรงนี้มันไม่เคย
เออ
อ๋อ
เออนั่นแหละ
ออกนะลุงแดง
ใช่ไหม?
ไม่ใช่ว่า
การหาเห็ดไม่ใช่ว่าเราไป
เออ
อืม
ทั่วที่ทั่วแดนนะ
เหรอ?
ถ้าสมมุติว่าเซียนหาเห็ดเขาจริงๆอ่ะเขาจะเล็งไปเลยว่าตรงนี้มันเคยออก
อา
เขาจะไปตรงนั้นเลย
อ๋อ
ถ้าไปหาไม่
แสดงว่าคนรู้ คนรู้แหล่ง
เออ ไม่ถูกไอ้ม่องมันออกมันก็ไม่มีแล้ว
อืม นี่นะครับเนาะ
อืม ต้องไปที่ของเขาตรงนี้
บรรยากาศการเก็บเห็ดนะครับ ยายเขาขยันเนาะ ไปเก็บเห็ดมานะครับ
อ๋อไม่ขยันก็ไม่มีเงิน
อ้อ อ๋อ
ไม่ได้ขายอะไรมาตั้งหลายวันแล้วเด้
ยายไม่ทำช่องอะ
อ
ทำช่องไปด้วย เก็บเห็ดไปด้วย
โอ้ยยายต้อมเขาไม่เป็นเขาอ่าน
โอ้ย
อ้าวเหรอ?
หนังสือไม่ค่อยเป็น
อ่านไม่เป็นไม่ได้เรียนหนังสือ
อาบางคนก็เยอะนะที่เขาอ่านไม่ได้เขาก็ทำอะ
เอ้ยทำก็ไม่มีตังค์จะซื้อหรอกไม่มีเวลาหาขายเห็ด
อ๋อ ไม่มีเวลา แต่มีเวลาไปหาเห็ด
จ้าดีมีอยู่เวลาไปหาเห็ดมา
YouTube มัน
อืม
ขาย
นานได้กิน
จ้ามันไม่มี
ใช่ไหม นานได้กิน นานได้กิน
จ้าไม่ได้หรอกค่อยหาขายเอา
นี่นะ ก็ทำคลิป ถ่ายคลิปไปเลย ถ่ายคลิปแล้วก็มา เนาะ หาเห็ดเนี่ย
อืมหาเห็ดก็ได้
แบบจะละ ยายจำลองดู คนดูเป็นแสนน่ะ ไปหาเห็ด
เออ โอ้ยมันต้องมันยายจำลอง
เออ
ยายจำลองคนดังเนาะ
อืมยายจำลองให้คน
เออ แค่หนามเกี่ยวอย่างเดียวเป็นแสน
เป็น คนดังเด้อยายจำลอง
อืม บรรยากาศ อา คลิปนี้ก็ขอลงไว้แค่นี้ก่อนนะครับเนาะ
แต่ก็บ่แม่นคนดังเด้
อา กดไลก์ กดแชร์
อ
กดติดตามให้แดง ชาแนลด้วยนะครับเนาะ ขอบคุณครับ